นี่นะครับตรงนี้เป็นภายในนะครับ เป็น ภายในโรงแรม นะครับ ภายในโรงแรมของแซนดูนนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับนี่ครับ มีสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นห้องพักนะครับ ห้องพักที่อยู่ ริมสระว่ายน้ำตรงนี้สามารถเล่นได้นะครับ สระว่ายน้ำสามารถเล่นได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ชมกันเลยนะครับเนี่ย สระว่ายน้ำก็น่าเล่นดีนะครับเนี่ยครับสระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลย นี่ฮะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับนี่ครับมีสองฝั่งนะครับ สระว่ายน้ำจะมีอยู่สองฝั่ง เป็นห้องพักก็จะมีสามชั้นเนี่ยครับ มีสามชั้นนะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับเนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงบันไดสักครู่นึงนะครับ ตรงนี้เป็นข้างในนะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็น ในส่วนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะมีโซนที่เรียกว่าเป็นโซนภาพวาดสามมิตินะครับเนี่ยครับ เป็นภาพวาดเสมือนจริงนะครับ ผมนี่ครับเข้าไปดูด้านในแล้วก็ เหมือนจริงจริง ๆ เลยนะครับเนี่ยครับเหมือนมากเลยนะครับ นี่ครับมีภาพวาดให้เลือก มีภาพวาดเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับเป็นพวกภาพวาดท้องทะเลอะไรพวกเนี้ยครับ นี่ครับมีหลายรูปหลายภาพมากเลยนะครับเนี่ยครับถ่ายให้ชม ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ต่อมาในโซนนี้จะเป็นโซนด้านนอกของห้องอาหารของโรงแรมนะครับในช่วงเช้านะครับ ก็จะมาแวะทานอาหารกันก่อนนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นโซนในห้องอาหารนะครับเนี่ยครับมีอาหารให้เลือกเพียบเลยนะครับ เยอะมากเลยทั้งขนมปังนะครับ ขนมปังครัวซองนะครับ ผมเนี่ยครับมี ครีม มีเนยให้ทาด้วยนะครับเนี่ยครับ ขนมปังก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันอันนี้นะครับ เนี่ยครับผมมีของกินมีอาหารเยอะนะครับ มีอาหารเยอะมากเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ นี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับ นี่เป็นไข่ตุ๋นนะครับ อันนี้ ก็รสชาติก็โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ผมเนี่ยครับ นี่ครับลองมาดูกันต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้าวต้มนะครับ เป็นโซนข้าวต้มนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับผม นี่ครับของกินเยอะมากเลยนะครับ มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะครับเนี่ยครับ ขนมจีนน้ำยาแล้วก็จะมีกับข้าวนะครับ ตรงนี้เป็นโซนกับข้าวนะฮะ กับข้าวก็จะมีให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะครับ มีข้าวผัดก็มีนะครับ มีข้าวสวยก็มีนะครับ ผมนี่ครับ ตรงนี้เป็นโซนน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำหลากหลายชนิดให้เลือกกินกันเลยนะครับ ผมนี่ครับส่วนผลไม้ก็มีนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน น้ำนะครับ เป็นโซนน้ำเหมือนกันนะครับนี่ครับ นะครับมีซีเรียลก็มีนะครับเนี่ยครับผม ขนมเยอะมากเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนสลัดนะครับโซนสลัดครับผม ในโซนนี้จะเป็นโซนภายในของสวนอรุณบูรพานะครับนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับภายในสวนก็จะมีพวกทุเรียนนะครับมีเงาะแล้วก็จะมีลองกองนะครับ อันนี้ถ่ายมาให้ชม บรรยากาศภายในนะครับบรรยากาศภายในนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตรงป้ายด้านหน้าให้ดูนะครับนี่ครับ ถ่ายตรงป้ายด้านหน้าเนี่ยครับผมนี่ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับสวนอรุณบูรพานะครับนี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของคาเฟ่นะครับมีร้านอาหารนะครับ มีอาหารมีขนมมีเครื่องดื่มนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นภายในนะครับ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับภายในคาเฟ่นะครับ นี่ครับผม อาหารเยอะมากเลยนะครับ มีพวกขนมเค้กมีเครื่องดื่มมีพิซซ่าอะไรพวกนี้ครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ชมนะครับ นี่ครับมีเมนูพิซซ่านะครับเมนูพิซซ่ามีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ มีหลากหลายเมนูให้เลือกเยอะเลยนะครับผมบรรยากาศภายในร้านก็ตกแต่งได้ เรียบง่ายดีครับผมนี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนทอดนะครับเนี่ยฮะเยอะมากเลยครับ ทุเรียนทอดนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ไฮไลท์เด็ดเลยครับก็จะเป็นพวกขนมเค้กนะครับขนมเค้กผลไม้นะครับ นี่ครับมีหลากหลายหน้าให้ หลากหลายหน้าให้เลือกเลยนะครับเนี่ยครับขนมเค้กเป็นเค้กผลไม้นะครับเนี่ยน่าทานมากเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเนี่ยครับเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ถ่ายให้ชมกันนะครับนี่อีกโซนหนึ่งนะครับนี่ครับอีกโซนหนึ่ง มีเค้กผลไม้นะครับเป็นเค้กผลไม้ น่าทานมากเลยนะครับเนี่ยครับผม เยอะมากเลยครับเยอะจริงๆนะครับ เลือกไม่ถูกเลยครับเนี่ยครับ เพราะว่าน่ากินไปหมดเลยครับเนี่ยครับเลือกไม่ถูกเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงโซนนี้เนี่ยครับเป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในนะครับ มันก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็มีลูกด้วยนะครับมีลูกด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับลูกใหญ่ครับลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับถ่ายมาให้ชมกันนะครับนี่ครับ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่มีผูกเชือกนะครับผูกเชือกเพื่อที่จะกันไม่ให้ลูกทุเรียนมันหล่นลงมาครับเนี่ยครับ มีเอาไม้ค้ำยันไว้ด้วยนะครับผมเนี่ยครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพามาดูลูกทุเรียนครับเนี่ยครับลูกใหญ่ๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับเห็นแล้วครับเนี่ยครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ยครับผมลูกใหญ่มากเลยนะครับอันเนี้ยทุเรียน ลูกใหญ่จะยังไม่สุกนะครับยังไม่สุกนะครับอันนี้นะครับผมครับ <laughs> ต้นสูงมากเลยครับ ดูเดี๋ยวพานี่ครับอันนี้เป็นต้นทุเรียนนี่ครับต้นทุเรียนก็นี่ฮะ <coughs> อันนี้ก็ทุเรียนเหมือนกันครับนี่ส่วนอันนี้เป็นเงาะนะครับนี่เงาะ นี่ครับเงาะครับเงาะ พามาดูเงาะกันครับเงาะครับนี่ครับ อันนี้ก็มัน นี่ เดี๋ยวพามาดู นี่ครับทุเรียนครับต้นเล็กๆครับ ต้นเล็กๆอันนี้ก็ต้น ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่ครับ ต้นไม่ค่อยใหญ่อันนี้นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูลูกทุเรียนครับอันนี้ร่วงลงมาครับ อันนี้ทุเรียนร่วงลงมาแล้วนี่ครับอันนี้นี่ครับทุเรียน เห็นไหมครับ นี่ครับก็ เยอะมากเลยครับ ตรงนี้นะครับเรายังอยู่ที่ สวนทุเรียนแลนด์นะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของสวนทุเรียนแลนด์นะครับผมเนี่ยเห็นป้ายถ่ายป้ายให้ดูนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับจะอยู่เป็นบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนของสวนทุเรียนแลนด์นะครับแล้วก็นี่ครับ บรรยากาศตรงด้านหน้าที่เห็นนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่นะครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยครับจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมองค์ใหญ่นะครับเนี่ยครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับนี่นะครับผม เป็นบริเวณด้านบนนะครับแล้วก็จะมีเป็นคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็ ผมถ่ายมาให้ชมกันนะครับเนี่ยเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยถ่ายมาให้ชมกันนะฮะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตารางหมากรุกนะครับ เป็นตัวหมากรุกที่ว่าเป็นตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับผมเนี่ยยกแทบจะไม่ขึ้นนะครับเพราะมันเป็นปูนนะครับเนี่ยครับ เป็นตารางหมากรุกนะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างที่เห็นนะครับ ด้านล่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ เป็นต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ นี่ครับต้นทุเรียนเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับตรงนี้เป็นบริเวณด้านบนนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับแล้วก็ฝนไม่ได้ตกนะครับ เพราะว่ามันจะครึ้มๆเฉยๆครับผมแล้วก็ไม่ได้ตกครับฝนนะครับ เนี่ยครับถ่ายบรรยากาศให้ชมในหลายๆมุมนะครับหลายๆมุมเนาะ นะครับคนมาเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่พักนะครับที่พัก อยู่ จังหวัดระยองแล้วนะครับตอนนี้ครับ ผมเข้ามาพักที่จังหวัดระยองนะครับตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับ โรงแรมก็สะอาดดีนะครับสะอาดดีนะครับผมนี่ครับ เตียงนอนนุ่มนะครับ เตียงนอนขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับ ห้องเงียบสงบดีนะครับผมนะครับเนี่ยมีที่นอนมีที่นั่งให้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสวน สุภัทราแลนด์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนผลไม้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ บริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณด้านในนะครับ ในสวนนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับผมครับ เนี่ยครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆครับ พอถึงตรงด้านหน้านะครับ ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ผมก็จะเป็น ตู้จำหน่ายตั๋วนะครับ ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยครับมันเป็นตู้จำหน่ายตั๋วนะครับ ก็มี ตั๋วเป็นค่าเข้าชมสวนด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่นั่งรับประทานนะครับผมรับประทานอาหารอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีร้านค้ามีอะไรพวกนี้ครับ ให้เลือกซื้อกันนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยครับก็จะมีเป็นทุเรียน นะครับ เป็นทุเรียนเนี่ยครับผมทุเรียนก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังไม่สุกนะครับ เราก็เลยไม่ได้ซื้อกินนะครับผมเพราะว่ายังไม่สุกครับผม ครับ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นนี่ครับก็จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าภายในสวนเนี่ยครับ ก็จะมีสินค้าให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผม นี่ครับร้านค้านะครับผมนี่ครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็มาเที่ยวกันต่อตอนนี้ผมอยู่ที่ พัทยานะครับ เป็นหาดจอมเทียนนะครับ หาดจอมเทียนเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณนะครับบริเวณที่ ภายในโรงแรมของหาดจอมเทียนนะครับ ผมก็ได้มาพักที่นี่นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณด้านในห้องพักนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านในห้องพักเนาะ ก็สะอาดดีครับสะอาดดีนะครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับ
นี้เป็นภายในห้องน้ำนะครับภายใน
ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดนะครับเนี่ยครับ
ห้องน้ำก็จะมี แล้วก็
เราก็จะมีอ่างน้ำนี่ครับเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีอ่าง ด้วยเนี่ย
ขนาดใหญ่อยู่นะครับเนี่ยครับภายในห้องพักนะครับ
แล้วก็มีฝักบัวนะครับนี่มีฝักบัว
ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับ
แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้ามีตู้เย็นนะ
ตรงนี้ก็เป็นภายในบริเวณห้องนะครับ ก็จะมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าให้นะครับเนี่ยครับผม
มีน้ำมาให้
ก็
นี่เป็นภายในห้องนะครับ
ภายในห้องก็
มีโทรทัศน์
กว้างอยู่นะครับ แต่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับภายในห้องนะครับ
มีโทรทัศน์แล้วก็
เตียงก็เป็นเตียงนุ่มครับ
นี่ก็จะมีเป็น
อันนี้เป็น
ไดร์น่าจะเป็น
ไดร์เป่าผมนะครับเนี่ยครับเป็นไดร์เป่าผมนะครับ
ไดร์เป่าผม เป็นไดร์เป่าผม
ก็ ลมแรงใช้ได้เลยนะครับผมลองใช้ดูแล้วนะครับลมแรงใช้ได้อยู่นะครับ
ก็ผมก็ให้ นะครับ กางเสื้อ มีเก้าอี้นะครับ
นี่ครับมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็มีนะอันนี้เป็นเตียงนอนนะครับ
นี่เป็นเตียงนะครับเป็นเตียงมีเตีย
ก็นุ่มนะครับนุ่มอยู่
งตรงนี้เตียงก็
นุ่มพอสมควรเลยนะครับ เตียงนอนที่นี่นะครับผมนี่ครับ
ให้ดูนะครับ เตียง
ถ่ายบรรยากาศภายในห้องพักมาให้ชมกันนะครับผม
ใช้ได้ครับเตียงใช้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวต่อมาเราจะมาชมกัน
นี่เป็นภายในห้องพักนะครับ
บรรยากาศภายนอกกันบ้างนะครับ นี่นะครับ
ห้องพักที่จอมเทียนนะครับ
ที่ถ่าย ผมถ่ายด้านในชมก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ ภายนอกก่อน ยืนบนระเบียงครับ ผมยืนบนระเบียงตรงที่ในห้องพักนี่แหละครับ แล้วก็มองลงมาข้างล่างก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมไม่ได้ลงไปเล่นนะครับ ตรงนี้นะ เป็นสระของโรงแรมนี่แหละครับ ผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ชายหาดนะครับชายหาดจอมเทียนเนาะนะครับ วันนี้ผมไปเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะครับ ที่ผมไปเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ชมกันนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ที่ต่อมาที่เราจะไปเที่ยวกันก็คือ หนองมนนะครับ หนองมนตลาดหนองมนนะครับ นี่ก็มาแวะซื้อหาของกินกันต่อนะครับ ที่ตลาดหนองมนนะครับ ที่ชลบุรีนะครับเนี่ยครับ ก็มาเที่ยวกันหลายจังหวัดนะครับนี่ครับ มีของเลือกเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ ของให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ อาหารขนมของกินของแห้งนะครับ มีเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ มีให้เลือกซื้อกันเพียบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมว่าจะไม่มีให้เลือกซื้อกันนะครับเนี่ยครับ ของเพียบเลยนะครับ ของเยอะมากเลยนะครับ เลือกซื้อไม่ถูกเลยนะครับ ว่าจะซื้ออะไรดีนะครับ เพราะว่าร้านค้าที่นี่เยอะครับ มีพวกขนมหม้อแกงนะครับ มีพวกขนมหม้อแกง แล้วก็มีพวก ปลาแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งอะไรพวกนี้ครับ ขนมนะครับ ขนมเนาะ แล้วก็มีข้าวหลามนี่ข้าวหลามเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามหนองมนนะครับนี่ครับที่นี่นี่ครับมีปลาแห้งนะครับ นี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับเดินชมกันมาเรื่อยๆมีหม้อแกงเนี่ยครับผมมีหม้อแกงด้วยนะครับ ขนมเนี่ยครับมีเยอะนะครับมีเยอะเลยข้าวหลามนี่ก็จะมีแทบทุกร้านนะครับข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามที่นี่ขึ้นชื่อนะครับข้าวหลามที่นี่เนาะนะครับ ขึ้นชื่อมากเลยนะครับที่นี่ มีขายกันแทบทุกร้านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ของกินเยอะมากเลยครับ ของกินเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ แต่วันที่ผมมาเที่ยวตรงนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคนอาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงเช้าด้วยมั้งครับ ผมไปเดินประมาณช่วงเช้าๆก็สักประมาณ8 โมง ประมาณ9โมงครับ9โมง10โมงอย่างเงี้ยครับก็คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะก็จริงแต่ว่าแม่ค้านะครับแม่ค้าเนี่ยมาเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ แม่ค้าหรือว่าคนขายของเนี่ยครับมีมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับ มีหลายร้านเลยนะครับเลือกซื้อกันได้เลยนะครับที่ตลาดหนองมนนะครับเนี่ย นี่ครับพามาเดินชมให้แบบ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับพามาเดินชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับเดินชมกันมาเรื่อยๆเนาะนะครับ เนี่ยมีของกินให้เลือก เยอะเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับ
แค่
บางทีก็อันไหนถูกใจก็ซื้อนะครับอันไหนถูกใจก็ซื้อนะครับเนี่ยครับ ร้านค้าที่นี่เยอะมากเลยนะครับ ยาวตลอดสายเลยนะครับร้านค้าที่นี่นะครับเนี่ยครับ มาเดินกันต่อนะครับมาเดินกันต่อนะครับ ครับเยอะมากเลย ร้านค้าเยอะมากนะครับเลือกไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับเดินชมกันมาเรื่อยๆเลยนะครับมีร้านค้า เพื่อนๆคนไหนก็ถูกใจอันไหนก็เนี่ยครับลองแวะมาซื้อกันได้เลยนะครับที่นี่นะครับตลาดหนองมนที่ชลบุรีนะครับ ตลาดหนองมนที่ชลบุรีนะครับผมก็มีให้เลือกมีของให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ถูกใจอันไหนก็แวะซื้อกันได้นะครับนี่ครับแวะซื้อกันได้เลยนะครับ ของสดของแห้งก็มีนะครับผลไม้อะไรก็มีนะครับนี่ครับมีเยอะมากเลยนะครับ ลองมาดูกันได้ก่อนนะครับลองมาแวะชมกันได้ดูนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ มีทุเรียนนะครับมีทุเรียนด้วยนะครับเนี่ยทุเรียน ลูกใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ครับ